สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทำเมนูอาหารอีสานง่ายๆนะคะสไตล์เด็กหอนั่นก็คือเมนู
เมนูส้มตำทอดค่ะ
ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เราก็จะเทแป้งผสมกับน้ำลงในถ้วยก่อนนะคะ ก็ใส่ในปริมาณที่มันจะพอดีนะคะ ค่ะแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ ก็จะคนให้มันเข้ากันนะคะ
แล้วก็จะค่อยๆคนนะคะ
เดี๋ยวนะ
ถ้ารู้สึกว่ามัน ไม่เหลวนะคะ เราก็จะเติมน้ำไปอีกค่ะ จนกว่ามันจะได้ที่นะคะ
ค่ะ แป้งของเราก็จะได้ที่พอดีแล้วนะคะ เราก็จะสามารถนำมะละกอมาชุบลงในแป้งของเราเพื่อจะไปทอดต่อได้แล้วค่ะ
สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะทอดเราก็จะเทน้ำมันลงไปค่ะ ตั้งแก๊สรอไฟแรงนะคะ แล้วเราก็เอามะละกอคลุกเข้ากับแป้งนะคะ
แล้วก็จะแบ่งลงเป็นชุด
แล้วก็จะค่อยๆแบ่งลงเป็นชุดค่ะ
อือฮึ
นี่นะคะเส้นมะละกอที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำเป็นน้ำราดนะคะ
ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะใส่พริกลงไปค่ะ ก็ใส่พอประมาณนะคะ ไม่เผ็ดมากแล้วก็ไม่รสชาติจืดเกินไปค่ะ ค่ะ หรือว่าใครที่ชอบรสชาติเผ็ดจัดนะคะ ก็สามารถใส่เยอะๆก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่ประมาณพอดีพอดีค่ะ ค่ะ เราสามารถใส่ผงชูรสนะคะ ลงไปเพื่อไม่ให้พริกกับกระเทียมของเรากระเด็นค่ะ ใส่ไปเล็กน้อยนะคะ
เราก็จะมาโขลกนะคะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาปรุงรสตามความชอบของเราเลยนะคะ เราจะปรุงด้วยน้ำปลาผงชูรส แล้วก็น้ำตาล แล้วก็น้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ น้ำตาลค่ะ ค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ค่ะ มะนาวค่ะ เราก็จะบีบให้น้ำมันออกก่อนนะคะ ก็สามารถเอาเปลือกลงไปเลยก็ได้ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็โขลกให้มันเข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็จะมาชิมรสนะคะว่าได้รสชาติที่เราต้องการไหม อร่อยมากค่ะ ค่ะ เราก็จะเทราดลงไปบนเส้นมะละกอของเราเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นแคบหมูที่หอเรามีอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาตกแต่งนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับมะละกอดิบนะคะ ก็จะเป็นยาบำรุงน้ำนมแล้วก็จะสามารถทำให้ผิวพรรณสดใสด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนมะนาวนะคะ จะช่วยแก้เสมหะแล้วก็แก้เลือดออกตามไรฟันค่ะ ค่ะ ส่วนกระเทียมนะคะ จะมีรสชาติเผ็ดร้อน ขับเสมหะช่วยในการย่อยอาหารแก้โรคผิวหนัง น้ำมันกระเทียมนะคะ จะมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของเชื้อราแบคทีเรียไวรัส ลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือดค่ะ